สิบหางที่เข้ามาทั้งหมดนี่คือปีห้าเก้าหมดเลยนะ เป็นนี่เลย ซี ไอ เอ็ม ซี สองเพลาหางก้าง ส่วนอันนี้ก็เป็น อาร์ ซี เค เราก็มีนะ อาร์ ซี เค สองเพลา เห็นไหม อาร์ ซี เค สองเพลามีสองหาง ตรงนี้สามหางตรงนี้ แล้วก็มีตรงนี้อีก เห็นไหม โอ้โห เดี๋ยวพี่แพนให้ดูก่อนเลย ก่อนที่เราจะเดินไป
อืม
ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม ตอนนี้คือหางเรานี่นำเข้ามาค่อนข้างเยอะเลย พี่เจมีคำคมไหม
มีครับ
อ่ะ คำคมวันนี้ ว่าไงพี่คำคมจัดไปเลยขอเด็ดๆสวัสดีครับผม เจอกับเทคนิคเช่นเคยในช่อง เค ยู เอ็ม รถบรรทุกมือสองนะครับผม วันนี้เพนมีหางมาให้ชมนะครับผม ถึงสิบหางเลย อ่า แล้วก็พาดูลานหางของเราด้วยเนาะ ว่ามีหางอะไรบ้าง แต่หลักๆเลยคือพามาให้ดูสิบหางที่เข้าใหม่นะครับผม เราเพิ่งย้ายกันเข้ามาเสร็จเรียบร้อยเลยเนาะ สิบหางเลย ก็จะเป็นนี่เลย ตรงนี้มีสองหางนะครับผม จะเป็นหาง ซี ไอ เอ็ม ซี อ่า ก็สองเพลาเนาะ เดี๋ยวให้ดู ให้ดูสองเพลา ดูด้านข้าง เห็นไหม เป็นหางก้างนะครับ สองเพลา สภาพก็ไม่แตกต่างกันเยอะครับผม สภาพโดยรวมเนาะ ก็มีตรงซุ้มล้อแตกบ้างเล็กน้อย ตามการใช้งาน สิบหางที่เข้ามาทั้งหมดนี่คือปีห้าเก้าหมดเลยนะ เป็นนี่เลย ซี ไอ เอ็ม ซี สองเพลาหางก้าง <coughs> นี่ หางที่สอง ซี ไอ เอ็ม ซี เหมือนกันสองเพลา อ่า พี่ถ่ายให้ดูพวกด้านบนก็ได้ครับ วันนี้เรามากับพี่เจนะครับผม
อืม
อ่า ประมาณนี้
แต่ร้าน
ตอนนี้สองหางแล้ว
แล้วรายละเอียดเป็นยังไงบ้างอะครับ
ก็สองเพลาครับพี่ รายละเอียดเป็นสองเพลาปีห้าเก้า ส่วนเรื่องราคาก็หางละสองแสนเจ็ดนะครับผม
อืม
เท่ากันหมดเลย เพราะว่ามันเป็นปีเดียวกัน สเปคเดียวกัน แล้วก็เข้ามาพร้อมกัน ก็คือมาทีเดียวเลยสิบหางเลยนะ เราได้มาทีเดียวสิบหางเลย ส่วนพวกหางน้ำมันเราก็มีนะครับผม หางน้ำมันเรามีเป็นสามเพลา <coughs> เป็นสอง สองหางนะครับผม อ่า ประมาณนี้ แล้วก็นี่หางที่สาม หางที่สาม
รายละเอียดเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เหมือนเดิมครับพี่ ซี ไอ เอ็ม ซี สองเพลา อ่า ให้ดูด้านข้างนี้ก็ได้ เป็นหางก้างสองเพลาเหมือนกันเลย สภาพเหมือนกันเลย ปีห้าเก้าเช่นเดียวกัน ราคาก็ สองแสนเจ็ดหมื่นบาท อ่า ประมาณนี้ สำหรับลำที่สามเนาะ ส่วนอันนี้ก็เป็น อาร์ ซี เค เราก็มีนะ อาร์ ซี เค สองเพลา เห็นไหม อาร์ ซี เค สองเพลามีสองหาง ตรงนี้สามหางตรงนี้ สภาพก็สวยๆเลย ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผม อ่า แล้วก็อันนี้เป็นหางพื้นเรียบสามมิตรด้วยนะ อ่าสามมิตรแล้วก็มีนะครับผม หางพื้นเรียบสามมิตร ให้ดูด้านข้างนี้ก็ได้พี่เจ
ได้ครับ
นี่หางพื้นเรียบ สามเพลาสามมิตร สวยๆเลย เช่นเดิมถ้าใครสนใจก็คอมเมนต์บอกด้านใต้ได้เลย เดี๋ยวเราจะมาแจ้งรายละเอียดให้ฟังกัน วันนี้หลักๆเราคือ หางพ่วงสิบเอ้ยหางก้างสิบหาง อ่า อันนี้ก็หางพื้นเรียบเหมือนกัน คันนี้เป็นสองเพลา ซี ไอ เอ็ม ซี นะครับผมสองเพลานี่เลย อ่า ส่วนนี่ หางที่สี่อ่า
รายละเอียดเป็นไงบ้างครับ
หางที่สี่ เหมือนเดิมเลยครับพี่ ซี ไอ เอ็ม ซี
อืม
สองเพลาอ่า เห็นไหมสองเพลา สวยๆนะครับผมปีห้าเก้านะ ก็ตำหนิก็มีแทบจะทุกหางนะครับพี่ พวกตรงซุ้มล้ออะไรอย่างงี้ก็ตามการใช้งาน สองแสนเจ็ดหมื่น
อืม
บาท มารับไปได้เลย อันนี้ก็เป็นหางพื้นเรียบ ซี เอ็ม ซี เหมือนกัน ซี เอ็ม ซี นี่เรามีค่อนข้างเยอะนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นหางก้าง หางพื้นเรียบ เรามีค่อนข้างที่จะเยอะ สองเพลาสามเพลามาดูได้เลยครับผม นี่ก็เป็น ซี เอ็ม ซี เหมือนกัน <coughs> หางพื้นเรียบเนาะ ส่วนนี้จะเป็นลำที่ห้า อ่า เห็นไหมรายละเอียด
รายละเอียดครับ เหมือนกันเลยเปล่าครับ?
เหมือนกันเลยครับพี่
อืม
สองเพลาอ่า มาดู มุมกว้างได้เลย เห็นไหม
อืม
ระบบไฟใช้งานได้ปกตินะครับผม
แล้ว แล้วพวกราคาอะครับ
ราคาอย่างที่บอกต้นคลิปเลยเผื่อใคร ไม่ได้ฟังเนาะ ราคาสิบหาง หางก้างสิบหาง สองเพลา สองแสนเจ็ดหมื่น บาทอ่า
อืม
ใครถูกใจมารับตัวไปได้เลย หรือว่าจะดู อะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผม
ครับ
เผื่อ บางคนไม่ได้สนใจหางก้างสนใจหางพื้นเรียบอะไรเงี้ย ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้ แล้วก็มีตรงนี้อีก เห็นไหม โอ้โห เดี๋ยวพี่แพนให้ดูก่อนเลย ก่อนที่เราจะเดินไป
อืม
ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผม ตอนนี้คือหางเรานี่นำเข้ามาค่อนข้างเยอะเลย สำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจเนาะ
อืม
มารับตัวไปได้เลย แล้วก็นี่ลำที่หก เหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวดูมุมกว้างด้านข้างโน้นก็ได้
เป็นหางก้างเหมือนกันเหรอครับ?
ก็เป็น ใช่ก้างเหมือนกันครับพี่สองเพลาปีห้าเก้าหมดเลยนะ
อืม
ย้ำอีกรอบ
โอ้โฮ
ปีห้าเก้าหมดเลยสำหรับสิบหางก้างที่เข้ามาใหม่
อืม เข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ
ใช่พี่ ส่วนอันนี้ไม่ใช่นะ อันนี้เป็น อาร์ ซี เค นะครับผม อ่าสองหางนี้ พื้นเรียบสองหางนี้
อืม
อาร์ ซี เค เราก็มีเหมือนกัน อาร์ ซี เค ตัวนี้เป็นสามเพลานะครับผม สวยๆเลย สภาพตามการใช้งานแล้วก็นี่ ลำที่ ลำที่หกที่เจ็ดนี่แหละอ่า ประมาณนี้เหมือนเดิม
อืม
ด้านข้างนี้ก็สวยๆเลยนะครับ อ่าสองเพลาเนาะ ปีห้าเก้า สวยๆอ่าหางดำเราก็มีนะ หางดำนี้เราก็มี สีเขียวเนี่ยซับกันไปเลย แล้วก็ นี่ หางนี้มันหลุดจองนะครับผม อันนี้หลุดจองเนาะ เรามีการเก็บสีมาให้ด้วยนะครับผมสำหรับหางตัวนี้ ค่อนข้างที่จะสวยเลยเป็นหางของน่าจะสามมิตรนะครับวันนี้ สองเพลาหางก้างอืม แล้วก็อันนี้ก็หางก้างเช่นกัน สองเพลาเหมือนกัน แล้วก็ ลำนี้ อีกสองอันอ่ะเก้าสิบครบ สิบหาง ซี เอ็ม ซี สองเพลาเป็นหางก้าง ตัวนี้ เสียใจด้วยนะครับสำหรับหางนี้ขายแล้ว
โอ้
อ่าขายแล้วหนึ่งนะครับผมเหลือเก้า มาเร็วได้ก่อนมาช้าก็น่าจะอดนะครับผมสำหรับเก้าหางที่เหลือเนาะใครไวกว่าก็ได้ไปเลยนะครับผม ปีห้าเก้า สองแสนเจ็ดหมื่นบาทอ่า ประมาณนี้
อืม
<coughs> สวยๆเลย แบบวนมาดู ด้านหลังอีกสักหนึ่งรอบแล้วกัน อยากให้ดูแต่ว่าที่เราก็ แคบนิดนึง เราก็จอดแบบชิดๆอะเนาะพี่
ใช่เลยครับ
ใช่ไหม สองเพลา เฮ้ยคันนี้ซุ้มล้อสวยนะพี่
ไว้สวยเลยครับ
เออเห็นไหมยังไม่แตกเลย สวยๆเลยครับผม อ่าพี่แผนให้ดูเลย สภาพสวยงาม สองแสนเจ็ดหมื่นบาท ใครสนใจ ตัวไหนมารับไปได้เลย เรามีให้เลือกเยอะแยะมากมาย แต่สองเพลา ซี เอ็ม ซี ปีห้าเก้านี่เราเหลือเก้านะครับผม ขายออกไปแล้วหนึ่งหางนะครับ อืม ประมาณนี้เนาะ สวยๆเลย อ่าประมาณนี้ ก็เห็นไหม อันนี้ก็
ตามการใช้งานอะนะครับ
ใช่ตามการใช้งานครับพี่ปีห้าเก้า
อืม
ก็มีบ้างถ้าลูกค้าคนไหนรับได้เนาะ
ครับ
กับสภาพที่ ที่เจอที่เห็นนี่ก็มารับไปได้เลย เพราะว่าซุ้มล้อนี่ หรืออยากให้เราเปลี่ยนก็ได้นะ
อืม
ใช่เราก็เปลี่ยนให้ได้นะครับผมซุ้มล้อก็มาคุยกันมาตกลงราคากัน แต่เราเปิดอยู่ที่ สองแส เจ็ดหมื่น บาทอ่ะสามารถมารับตัวไปได้เลย แล้วก็สุดท้ายที่เหลือหางทั้งหมด หรือว่าจะเป็นพวกตู้พวกสองแถวอ่าขนาดใหญ่ขนาดเล็กเรามีหมดเลย ถ้าลูกค้าอยากดูหรืออยากชมอันไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาอ่านแล้วก็หาเวลามาทำคลิปให้เนาะสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด
อืม
subscribe ด้วย ผมขอลาไปกับนี่เลยหาง แล้วก็เออพี่เจมีคำคมไหม
มีครับ
อ่าคำคมวันนี้ว่าไงพี่คำคมจัดไปเลยขอเด็ดเด็ด
อะไรที่เหมาะกับเรามักจะมาพร้อมกับความสบายใจเสมอครับ
น่าเป็นไงเฉียบนี่ก็โอเคครับพี่
<chuckles> ครับ
ก็วันนี้ผมเทนกับพี่เจขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ